So I'm here with DJ Fiat วันนี้ก็อยู่กับ DJ Fiat นะครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีพี่
Fiat วันนี้เรามาชิลๆที่ร้านกาแฟกัน
อยู่ใกล้บ้านด้วย
แต่ <laughs> เราสองคนอยู่ใกล้กันมาก เฟียสพี่แบบชอบคอนเทนต์ของเฟียสมาก
เนี่ยคือแบบแปลกใจมากเลยว่าแบบทำไมถึงชอบคือคอนเทนต์เราเป็นคอนเทนต์ที่เข้าถึงยากจริงๆแล้ว I think it's hard for people to understand.
พี่สำหรับพี่มันอาจจะไม่ได้เข้าถึงยากเพราะว่าความเป็นแบบฝรั่งด้วยมั้งเลยมันแล้วก็มันก็ไม่ไกลห่างจากคอนเทนต์ที่ตัวเองที่พี่ทำด้วย
อืม
แต่ว่าของพี่มันก็จะหลากหลายพี่ก็จะมีบางแบบคอนเทนต์ที่จะเข้าลึกนิดนึงหรือว่าเข้าประเด็นนิดนึงประเด็นนิดนึงหรือว่าเข้า
อืม อืมอืม
เนื้อหา
ครับ
ของแบบปัญหาของสังคมหรือว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ hard hitting แบบ issues แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้ง
อืมอืม อืมอืมอืม
แต่ว่าของแบบเฟียสก็จะมีแบบเหมือนกับมันก็จะค่อนข้างต่อเนื่องว่าเออจะเป็นเรื่องของล่าสุดก็คือเรื่องของ resolution
New Year resolution
ใช่ใช่หรือว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีเรื่องของ holiday ทำไมเรารู้สึกเหงาอะไรแบบเนี้ย
อืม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 
คือมันก็จะเป็นการเข้าลึกในเรื่องของช่วงต่างๆหรือประเด็นต่างๆแต่พี่ว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่าจริงๆในขณะที่มันมีคอนเทนต์ที่หลากหลายที่เราดูแบบ <laughs> ที่หลากหลายที่แบบเหมือนกับส่วนใหญ่
อืมอืม
แต่แบบใน TikTok คนก็จะเต้นเต้นเต้นซึ่งมันไม่ผิดนะมันก็จะดูแบบเหมือนเบาสมองแต่พี่ว่ามันควรจะมีคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์กับคนด้วย
อืม อืมอืม อืม อืม
อันนี้เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำคอนเทนต์แบบ
อันนี้แบบ my first question is actually, why are you interested in my content?
I'm interested in your content because I think it's meaningful.
อืม
So that equates to my own content because
อืม
the reason I'm creating my content, I want to create meaningful
Impact,
conversations,
right?
more conversations.
Right.
So I feel we have similarities. That's why I think your content is interesting to me.
Yeah. Well, your stories is really relatable. มันแบบเข้าถึงง่ายสบายๆดี That's what I like about yours too. แต่ว่า
Thanks.
the reason that I'm making all these content คือแบบ มันยากเหมือนกันนะ ตอนที่จะเอาเรื่องจิตวิทยา หรือว่าเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์อะมาทำเป็นเรื่องเล่าอย่างเงี้ยตอนแรกๆทำขึ้นมาแล้วมันยากแล้วก็เล่ายากต้องย่อยเยอะอย่างเงี้ยตอนหลังต้องทำ dumb it down ให้มันแบบย่อยง่ายสั้นที่สุด I'm trying to make it within like a minute or so แต่ตอนนี้บางตอนมันยังยาวอยู่แบบบางทีมันไม่สามารถรวบได้ใน1 นาทีจริง
ใช่ที่จะมาคุยวันนี้คือมีคือพี่รู้สึกว่ามันน่าสนใจในการที่เฟียสแบบเล่าเรื่องเพราะว่ามันกระชับนี่ขนาดเฟียสบอกว่ามันเฟียสยังรู้สึกว่ามันยาวแล้วเพราะว่าเนื้อหาแต่ละเนื้อหาของพี่มันจะมาจากมุมมองถ้าสมมุติเป็น
ๆอืม อืม
guest หรือว่าเป็นพี่พูดคนของพี่เองอ่ะ
ค่ะ
มันจะมาจากมุมมองที่เป็นส่วนตัวและพี่ก็จะเน้นว่านี่คือเป็นแบบความคิดเห็นนะ
ครับ อืมอืม
แต่ว่าของเฟียสพี่รู้สึกว่ามันเหมือนกับมันมีการ ใช้เวลาที่กรองเนื้อหามา
มาก
ใช่ไหม
ใช่ใช้เวลามากด้วยคือเพราะจริงๆแล้วกว่าจะรวบรวมเนื้อหาแต่ละตอนมานี่คือต้องไปอ่าน research มาครับคือทำ research มา research นี่คือ research ของตัวเองแต่ไปอ่านงานวิจัยจริงๆที่มาจากพวกนักวิทยาศาสตร์ของหลายๆมหาวิทยาลัยแล้วก็ social study หลายๆอันแล้วก็ไปดูพวก นักจิตวิทยาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็เอาออกมาเพราะเราคิดคือคอนเทนต์ของเฟซมันจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ mind แล้วก็ human behavior แล้วก็คือส่วนตัวเป็นคนชอบเรื่องพวกจิตวิทยาอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่เราพูดเรื่องพวกนี้เพราะเรารู้สึกว่าคนเราอ่ะถ้าเราเข้าใจกันมากขึ้น มันก็จะมี tolerance มีความอดทนต่อกันแล้วมากขึ้นคือเราไม่อยากให้แค่ทนอ่ะเราอยากได้ understanding ด้วยทั้งตัวเองแล้วคนอื่นบางทีเวลาที่เราแบบเผลอแบบเผลอโกรธเผลอเศร้าเผลอเหงาหรือเผลอทำอะไร something stupid from the things within that we don't even know what they are อย่างเงี้ย พอเรารู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเราเคลียร์เราสามารถเคลียร์ใหม่ๆได้แล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อเขาน่าทำอะไรลงไปเราจะได้แบบมีสติในการทำหน่อยนะอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเวลาเราเจอคนอื่นที่ทำอะไรออกมาแบบประหลาดประหลาดหรือทำอะไรที่เรารับไม่ได้อย่างเงี้ย เราจะได้อย่างน้อยเราก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเขาว่าอ๋อเขาอาจจะมีอย่างนี้อย่างนี้มามันก็ basically ก็คือทำให้คนเรา เข้าใจกันและกันมากขึ้น
มันทำให้คนเราเข้าใจตัวเองแล้วก็ทำให้เราเข้าใจคนอื่นซึ่งมันก็จะทำให้เรามีความอดทนแล้วก็มีความเย็นลงเพราะว่าปกติในแบบเหมือนเราจะค่อนข้างมี
ด้วย เข้าใจคนอื่น ใช่ ใช่ครับ
distractions เยอะในแบบ
อ่า
ในสังคมปัจจุบันมันก็จะทำให้เราค่อนข้างแบบมีอารมณ์ที่วูบวาบเร็ว
ใช่บางทีด่วนตัดสินใจไงแบบยังไม่ทันคิดเลยก็ทำลงไปแล้วแล้วบอกว่า after that you regret it
ใช่
รู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเคสเยอะมากเลยนะที่แบบเราที่ผ่านมาถ้าเราดูแบบพวกแบบสื่อกลางที่
อืมอืม
โหมันเหมือนกับ อย่างเช่นแบบเป็น road rage เหมือนขับรถแล้วก็แบบขับรถรุนแบบมีอารมณ์รุนแรงในการแบบเหมือนกับจะไปไหนมาไหนหรือว่า
อ่า อ่าอ่า อ่า
คือหลายอย่างอ่ะอันนี้คือมันแค่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆว่ามันทำให้เห็นว่าพอเรามีอะไรเข้ามาเยอะคือมันสามารถปลุกให้เราแบบอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนเร็ว
อืม ใช่ใช่ก็คือนั่นแหละบางทีก็จริงๆอาจจะทำเพื่อตอบสนองตัวเองก็ได้นะแบบ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
because I'm so confused with it myself <laughs>
แต่ว่าพี่ว่ามันดีมากเพราะว่า มันดีมากในการที่เพียรได้แชร์ว่ามันมีการ ที่ research มีกระบวนการของมันเพราะว่าอย่างพี่เองอ่ะเพราะว่าพี่เป็นคนที่สนใจคอนเทนต์
อืม อืม
เหล่านี้อยู่แล้วแล้วก็ชอบ
ฮะ
research ด้วยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือเป็นการแชร์อีกทีหนึ่งให้กับคนที่ฟังอยู่ว่า
อืม
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคือจะมาแชร์เรื่องราวต่างๆมันต้องมีขบวนการในการเคาะมันฟิลเตอร์มันแล้วก็มาแชร์อีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ คือเราไม่ได้คิดขึ้นมาเอง เราไม่ได้มโนขึ้นมาเองในการสร้างคอนเทนต์ คือมันผ่านกระบวนการมาหมดอะไรเงี้ย แล้วคือเราไปอ่านพวกงานวิจัยที่มันมี paper หลายคนบอกว่าเฮ้ย เราติดทฤษฎีเกินไปหรือเปล่าทำไมถึงชอบเอาทฤษฎีเอา paper ก็ทฤษฎีเหล่านี้มันไปศึกษาจากคนจริงๆมาแล้ว คือเอาตัวอย่างที่เก็บตัวอย่างจากคนจริงๆแบบเป็นพันๆคนนะเอามา
อืม
แล้วก็เอามาเป็นเคสว่าอย่างน้อย if we feel weird about self we are not the only one ก็มีอย่างนี้เหมือนกันที่มันเกิดขึ้นในโลก คือ
มันสามารถเชื่อมโยงได้ว่ามาแบบมันเป็นที่มายังไงบ้างแล้วพี่สังเกตว่าของเฟียสก็จะค่อนข้างแบบมีลูกเล่นเข้าไปแซมด้วยให้มันแบบ
ใช่
คือมันเหมือนกับ visually มันก็เบา
Trying to ใช่ใช่พยายามจะทำให้มันแบบเบาแล้วมันแบบดูง่าย
ใช่
ตอนแรกๆที่ทำคอนเทนต์แบบจริงจังแบบเล่า research อย่างเงี้ยคนไม่ค่อยสนใจนี่ปกติชอบอ่านงานวิจัยมากเลยก็อ่านแบบไปเรื่อยแต่ตอนหลังๆพอเรา make it fun อะไรเงี้ย เป็น edutainment อะไรเงี้ยมากขึ้นอ่ะ ถึงแม้บางทีคอมเมนต์คนดูไม่ค่อยเยอะนะยอดวิวดูไม่เหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะแต่พอกดเข้าไปใน analytics อะมีคน save แล้วมีคนส่งต่อเป็นร้อยเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ impact กับคนนะคนเอาไปได้ใช้ได้จริง ล่าสุดก็มีต้นหอม เขาก็ส่ง message มาเขาบอกว่าเฮ้ยแบบที่เขียนนะแบบมันใช่เลยแบบตรงกับที่เขาเป็นเลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออเขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นพอเขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นปุ๊บมันเหมือนปลดล็อกตัวเองแล้วเขาก็ มีความสุขมากขึ้น
อืมอันนี้เป็นแบบเป็นตัวอย่างของการทำคอนเทนต์ที่อาจจะไม่ได้เน้นกระแสหรือแต่ว่ามันเน้นแบบความรู้ที่เราอยากแบ่งปันออกไปหรือว่าอยากแชร์ออกไปบางทีเราได้
อืม
feedback กลับมาจากที่เราไม่ได้คาดหวังหรือคาดถึงด้วยเหมือนพี่เลยของพี่เองบางทีก็แบบรู้สึกว่าเออจำนวนคนที่ดูคอนเทนต์พี่ก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าบางทีออกไปเจอเพื่อนๆในวงการที่ไม่ได้คิดเลยว่าเขาติดตามอยู่
ฮะ ฮะ อืมอืม อืม
เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้ขอบคุณมากนะแบบทำคอนเทนต์แบบนี้มันดูแบบหนึ่งมันดู real มันดูไม่ประดิษฐ์มันดูจริงและมันทำให้เขารู้สึกว่าในขนาด
อืมอืม
ในโซเชียลมันมีคอนเทนต์หลายอย่างที่ production ใหญ่หรือว่า
อืมอืม
มันเหมือนกับ มันสร้างแบบเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรความสวยงามแต่ว่าเราก็
อ่าอ่า
break it down เลยก็ทำรู้สึกว่าอ๋อโอเคงั้นสิ่งที่เราทำมันโอเคแล้ว
so you อ่ะ so natural so relatable แบบเข้าถึงง่ายเหมือนแบบเป็น friendly brother อย่างเงี้ยแบบ
Big bro
มานั่งแบบนั่งคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย เออดี
เลยก็รู้สึกว่าเออคอนเทนต์มันไม่ไกลห่างกัน
ครับ
เลยก็เออก็ไม่มีอะไรหรอกก็แบบอยากมาพูดคุยเพราะว่า คือจริงๆแล้วก็อยากจะ support คอนเทนต์ของเฟียสด้วย
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าคอนเทนต์ของเราสองคนก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนดูด้วยเพราะว่าในขณะเดียวคือมันไม่ผิดไม่ถูกหรอกในเรื่องการที่เราจะเสพคอนเทนต์ แบบในรูปแบบไหนแต่ว่าการที่เรามี balance ในชีวิตอ่ะมันดี คือถ้าเราจะแบบ
อืม
ไปดูคอนเทนต์ที่มันอาจจะแบบเบาสมองมากเรามาดูคอนเทนต์ที่มันอาจจะเป็นประโยชน์กับตัวเราได้ด้วยจะเป็นของผมเองหรือของเฟียสเองหรืออะไรก็แล้วแต่คือชีวิตมันก็คือเกี่ยวกับ ความ balance
แต่พี่อาร์ตอยู่แบบเป็นคนคือในชีวิตจริงเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะแล้วในคอนเทนต์ก็เป็นอย่างนั้นเลยคือเขาแบบ Translate your personality into your own content. It's good.
Yeah, I think for the longest time, I've been trying to crack what I should do. And I think it's that people who are closest to me are saying, why won't you bring more of who you are as like, big bro Piat
อืม Right.
when you're with your friends, you're with your fellow colleagues,
อื ม อืม
or your รุ่นน้อง or รุ่นพี่ and bring more of that out. And because it's already relatable. So I think that's why I decided to do something that's more simple and more like true to myself.
ครับ
So should we talk about like a topic? I actually came up with two topics to talk about today, but we can just focus on one. งั้นเดี๋ยวพี่ว่าเรามาคุยเรื่องทัศนคติของ
อืม
ประเด็นของการออกความคิดเห็น
อืม
โดยเฉพาะในสังคมบ้านเรา เพราะว่า
อืม
คือสิ่งที่พี่สังเกตคือเวลาเราออกความคิดเห็นและมันไม่ได้ออกไปในแบบคือไม่ได้ออกไปในไม่ออกไปตามความคิดเห็นที่เป็นส่วนรวม
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราอะ ไม่ได้เหมือนกับคนอื่น
อืม
แล้วก็สามารถ ลงแบบสามารถ
โดนทัวร์ลง
ใช่จะบอกว่าทัวร์ลงเมื่อกี้ถูกต้อง ความคิดเห็นของเปียเป็นยังไงในเรื่องนี้
อันเนี้ยคือจริงๆเพิ่งคิดกับตัวเองเมื่อวันก่อนเลยว่า สมมติว่าเราดูคอนเทนต์อันหนึ่งอ่ะนี่คือไปแอบคือเป็นคนชอบสังเกตพฤติกรรมคนอื่นเนี่ย
อืม
คือไม่ใช่แค่อ่าน research อย่างเดียวพอขึ้นรถไฟฟ้าปุ๊บเราก็มองคนเขาดูสมมติเขาดู TikTok ใช่ไหมเขาดูเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เขาดูต่อไปคือเข้าไปดูคอมเมนต์ของคนใน TikTok แล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายดูคอมเมนต์ก็แสดงว่าเวลาคนกลายเป็นว่าคอนเทนต์สมัยเนี้ยคนดูทั้งตัวคอนเทนต์เองแล้วก็เข้าไปอ่านตัวคอมเมนต์ด้วยในนั้นอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ บางทีรู้สึกว่าอยากจะอ่านแค่อยากจะดูแค่คอนเทนต์อย่างเดียวไม่อยากอ่านคอมเมนต์เลยเพราะรู้สึกว่าบางทีหลายๆครั้งมัน toxic มาก
อืม
อันนี้คืออย่างแรกคือมันบางอันมันไม่มีมันไม่สร้างสรรค์เลยอะไรเงี้ยคือมันแบบว่าทำขึ้นมาแล้วเอ๊ะพูดอย่างนี้ไปเราก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเราพูดทำไมอะไรเงี้ย
ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องของการที่ทุกคนมันอยู่หลังมือถือหลัง iPad หลังแล็ปท็อปคือมันเหมือนกับสามารถ
อืมอืม
ที่จะพูดอะไรก็ได้ สามารถที่จะแสดงตัวตนที่มันเกินความเป็นตัวตนก็ได้
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อเสียของการใช้โซเชียลมีเดีย
อืม
เพราะว่า
I think this is a type of social bullying
ถูกต้อง
อืม
ใช่
แล้วเขาก็เป็น anonymous ด้วยนะคือแบบเป็นนิรนามแล้วเขาก็พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็น
ถูกต้อง
toxic ให้กับคนอ่านหรือว่า
ถูกต้อง
บางทีก็เข้าไปคอมเมนต์เจ้าของคอนเทนต์ซึ่งเขาตั้งใจทำคอนเทนต์มากซึ่งบางทีคอนเทนต์ก็ไม่ได้ไม่แบไม่ไม่ไม่แย่เลยนะแต่เขาก็พิมพ์อะไรไม่รู้ <laughs> so discouraging
มัน เหมือน มันก็เหมือนเป็นการบูลลี่เพราะว่ามันไปแบบเหมือนกับไปปลุก และพอมันปลุกก็คือบางทีคนก็เข้ามา ตามที่เราพูดว่าทัวร์ลง
อืม
มันเหมือนกับอันนี้มันเป็นข้อเสียของมนุษย์เพราะว่าพอมันเริ่มจากการบูลลี่คือคนอื่นก็เข้ามาด้วยและไม่รู้ว่าอันนี้มันมาจากความรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแต่ว่ามันก็คือไม่ดีอ่ะ
อืม อืม อืม
อืม
คือมันมี these type of toxic comments แล้วก็ตาม follow by toxic comment เต็มไปหมดเลยก็มี
อืม
ในขณะที่บางทีคนที่เข้ามาเบรกเพื่อให้มันแบบ เกิดความแฟร์ความยุติธรรมอาจจะมีแค่คอมเมนต์เดียวแล้วก็ทัวร์ไปลงคอมเมนต์อันนั้นก็มีเพราะฉะนั้นคือในความคิดเห็นก็ส่วนตัวเดี๋ยวนี้ดูคอนเทนต์แล้วไม่ค่อยอยากอ่านคอมเมนต์เท่าไหร่มันแต่ว่าจริงๆแล้วว่า
ใช่ใช่ใช่
คอมเมนต์อ่ะเชื่อว่าคนคอมเมนต์ได้จะคิดแตกต่างกันยังไงก็ได้แต่ว่าขออย่าให้ ไป คอมเมนต์คนอื่นนึกออกไหมคือแบบเขาออกสมมติว่าเขาให้ความคิดเห็นมาแบบนี้คุณดันไปว่าความคิดเห็นของเขาไม่ดีเราไม่ควรว่าความคิดเราไม่ควรต่อว่าความคิดเห็นคนอื่นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นความคิดเห็นที่มัน polite respectful ก็คิดมีสิทธิ์เรามีสิทธิ์คิดต่างได้แต่เราอย่าไปชี้ว่าคนอื่นผิดอย่าไป judge อ่ะว่างั้นเถอะอย่าไป judge ความคิดเห็นคนอื่นว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกเพียงแต่ว่าก็คือหนึ่ง stay polite สองก็คือ เข้าประเด็นอะเข้าประเด็นตัวเองแล้วก็ไม่ไป judge คนอื่น
เพราะเข้าประเด็นใหม่เพราะเหมือนกับลด emotion ใช่ไหม
ก็คือพูดให้มันตรงประเด็นไม่ใช่บอกว่าใช่ลด emotions ก็คือไม่ใช่แบบมีอารมณ์เต็มไปหมดเลยแล้ว
อืม
what is the main point that you wanna talk about
ใช่ใช่ เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิของความคิดเห็นของแต่ละคนที่ควรจะมีอยู่แล้วแต่ว่าเข้าใจที่เฟียพูดนะ
อืม
คือคุณจะคอมเมนต์ในเรื่องของคอนเทนต์ของคนคนนั้นอันนั้นคืออย่างหนึ่งแต่ว่าคนอื่นที่เข้ามาคอมเมนต์คือไปโจมตีเขาอีกทีหนึ่งอันนั้นก็ดูไม่สมควรเพราะว่ามันควรจะมีสติในการที่เราเข้ามาคอมเมนต์อยู่แล้วเราควรให้สิทธิคนคนอื่น
อืม มีแสดงความคิดเห็นตามด้วยคือ
ใช่
we should เราควรเปิดพื้นที่ให้คนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพอความคิดเห็นที่ต่างกันเราถึงจะเติบโตได้นะถ้าสมมติสังคมแบบคิดทางเดียวกันหมดอ่ะเราจะสังคมมันจะไม่เติบโตถ้าคิดต่างกันได้โอเคแต่ว่าอย่าไป
อืม
judge คนอื่นว่าอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าจริงๆเรามาจากเบสที่มันไม่เหมือนกันและอย่างหนึงคือเรื่องของ constructive criticism ด้วย เราควรจะคอมเมนต์สิ่งที่เราพูดไปแล้วถ้าพูดไปแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นหรือพัฒนาจากจุดนั้นไม่ได้อ่ะไม่ก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมเหมือนกันนะ เหมือนแบบ
มันเหมือนกับเป็นการหาเรื่องให้มีแบบมีปัญหากันนะ
เออเหมือนกับบอกเจ้าของคอนเทนต์ว่าทำไมไม่ใส่ส้นสูงล่ะทำไมใส่รองเท้าผ้าใบเข้าไปไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ๋อใช่อันนี้ดูไร้สาระ
อันนี้มันกลับไปแก้สถานการณ์ในวันนั้นไม่ได้เขากลับไปแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยหรือไม่ก็บอกอาจจะพูดถึงบอกเออถ้าเป็นรองเท้าส้นสูงอาจจะสวยดีนะคะคราวหน้าเผื่อพี่อยากใส่อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบดูแบบน่ารักขึ้นน่ะ
อ๋อโอเคอันนี้เป็นประเด็นเป็น point ที่น่าสนใจมากคือวิธีการคอมเมนต์
อืม
คือมันอาจจะเป็นความหมายเดียวกันแต่ว่าเราใช้
put it in a nicer way
ใช่ เราใช้คำพูดที่มันนุ่มนวลหรือว่ามันมีมารยาทแต่ว่ามันเป็นความหมายเดียวกันเลย
ใช่ ซึ่งเรื่องเนี้ยสำคัญมากเลย เรามีวิธีพูด มีวิธีสื่อสารตั้งมากมายที่สามารถบอกคนอื่นได้ โดยที่ไม่ทำลายคนอื่น และได้ message เดียวกัน
อืม
และสุดท้ายได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากัน
อืม
คือบางทีเนี่ยเราต้องคิดหาวิธีนี้ให้ได้ก่อน อันเนี้ยถ้าใครทำวิธีนี้ได้เกือบทุกครั้งหรือว่าบ่อยครั้งเนี่ย อันนี้คือ smartest นี่คือ you have become mature แล้วคือคุณได้มีวุฒิภาวะแล้ว
I think this is a really, really good point. It's a really good point. It's like you can be opinionated, but it's how you articulate it. It's like if you articulate it in a positive way, then it becomes very constructive and it helps the person that you're being opinionated to,
อืม อืม
rather than creating negative energy.
Yeah, because well, when you communicate, there are two points.
Yeah.
One is the but then the point that you want to make, and another one is the way you say it. And usually with the way you say it, if you put it in a not so nice way, then it turns out to be the other way. คือถ้าเกิดว่ามีใครมาแบบคอมเมนต์อยู่ถึงแม้ว่าจะพูดตรงประเด็นแต่ว่าพูดด้วยน้ำเสียง aggressive อย่างเงี้ย it becomes emotional. People will shut down. They will not listen to you because the first thing that hit you is the emotions. It's not the reason behind the point that they want to communicate to you. เพราะฉะนั้นก็คือ
You have to be conscious.
yeah, put it in a nice
Yeah, you have to be conscious of, I think like I'm guilty of it too. Sometimes like
way. Me too.
<laughs>
<laughs> Me too.
My emotions come first. So it's like it's changing your patterns. And I think this is like, we're human. So I think it's just being conscious to be able to, once you realize it, then that's when you can start to change your patterns and be less emotional about things.
Yeah, that realization is important.
Yeah.
คือตรงนั้นแหละที่ทำให้เรา pause for แบบ 2 4 to 6 seconds เขาบอกว่า I'm a research person เนาะเขาบอกว่าปกติ emotions when they flush is 6 seconds. If you can pass that 6 seconds นะ you จะมีสติขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
จริงเหรอ
เพราะมันเป็น flash ขึ้นมา of the what is it called เป็น chemistry ในร่างกายอ่ะ
อ๋อ ก็คือมี6 วินาที
ใช่
ที่เราจะปรับ
สมมุติจะโกรธสมมติว่าพี่มีใครพูดอะไรมา something ใส่พี่อาร์ตแล้วพี่อาร์ตโกรธอ่ะหกมันขึ้นมาทันทีนะ6 วินาทีถ้า you ยังไม่ react อ่ะมันจะ calm down
อ๋อ
อืม
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบเป็นเคล็ดลับที่ดีมากอะถ้าเราสามารถผ่านไอ้จุด6 วินาทีเราก็จะมีจุดที่เราแบบเย็นลงมาและเราก็จะมีสติ
ใช่ในระดับพอมีสติในระดับหนึ่งที่เราจะไม่ become a demon and attack back like the way that you were done to
มันไม่ชอบคำว่าดีแมน
ไม่
แล้วบางทีเป็นจริง
ก็มันเหมือนกับแบบ
เหมือนเป็นปีศาจ
I don't wanna become a demon คือแบบเคยเป็นไหมตอนเด็กบอกว่าโตขึ้นจะไม่อยากเป็นแบบนี้แต่พอโตขึ้นมาปุ๊บเป็น exactly what you don't like
เป็นคืออันนี้คือเคยเป็นคือแบบเหมือนกับเวลาแบบ สมมุติเคยเป็นคือเคยคือกำลังคิดสถานการณ์อยู่ที่แบบเหมือนกับบางทีเราค้างอารมณ์มาแล้วก็แบบเหมือนกับ มันเหมือนกับ มันคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็เคยเป็นกับยามด้วยก็แบบเหมือนกับแต่ว่าหลังจากที่มันเย็นลงเรารู้สึกไม่ดี
อ่าอ่าอ่าฮะ อืม อืม
<laughs> รู้สึกผิดแต่ว่าตอนนี้พอเปลี่ยนแพทเทิร์นคือแทนที่จะปล่อยมันไปอ่ะ
อืม
คือก็จะไปคุยกับน้องเขาบอกว่าเออขอโทษนะเมื่อกี้ เพราะว่ามันรู้สึกว่า
อืม อืมอืม
เราไม่อยากเป็นคนที่ทำให้ emotion หรือว่าอะไร ที่มันแบบมัน negative หรือ energy มันตกทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะต้องอยู่กับ energy นั้น
อืมอืม
สำหรับเขา
อืมอืม
เลยเราไปเปลี่ยน energy ตรงนั้นดีกว่า
อืม แต่ you เป็น caring person อะ แบบบางทีแบบ
อ่ะ
too much เด้อหรือเปล่าแล้ว you คิดเผื่อคนอื่นเยอะด้วยใช่ไหม Are you the kind of person?
What because I'm an empath, so I'm very empathetic. So I know my nature is that way. But everything is about balance. I keep on saying that. So I need to balance my empathetic nature as well because being too caring,
Yeah, we heard you.
exactly. <laughs>
อืม แล้วก็ another point that I want to make is whatever comments that you put on social online and everything, if you don't delete it, it stays there forever and it shows how smart or how not smart you are in that situation in that very time.
อืม
แล้วก็คือลองไปคิดเดี๋ยวเวลาที่เขาไปขุดคอมเมนต์อะสมมติว่ามีดราม่าขึ้นมาเขาไปขุดดูคอมเมนต์เก่าๆอยู่ในโลกโซเชียลนะ you ก็จะเห็นเลยว่าโอ้ maturity ตอนเด็กๆเราไม่ได้เลยนะอะไรเงี้ยเรามันแบบโอ้โหแบบโหห่วยขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นแบบถึงบอกไงว่า ในช่องคอมเมนต์ปัจจุบันนี้เราสามารถเห็น mentality ของคนได้เยอะมากเลยว่า มาจากไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีในช่องคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์เนี่ยครับมันเป็นประโยคพิมพ์เนี่ยตัวหนังสือบางที sometimes it doesn't มันไม่เห็นอารมณ์อะเนาะ It only shows text and sometimes a lot of times people misunderstood
มัน misunderstood ตลอดเวลาเพราะว่าขนาดแค่แบบระหว่างเพื่อนกันเองอะ
text เพื่อนอ่ะ
บางทีแค่แบบเป็นแบบ capital letters แต่เขาอาจจะแบบเหมือนไปกดผิด
อ่าอ่าอ่า มันตะโกนใช่ไหม
คือแบบอ้าวตะโกนใส่กูทำไมวะแต่มันอาจจะไม่ได้ตะโกนก็ได้มันอาจจะพิมพ์ผิดหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่เหมือน
<laughs>
แบบ personally in like when you're like
อ่า
when you're communicating in person.
อืม
But when you're like via text and stuff, it's like you can miscommunicate the context of how it's being sent to you.
คนไทยยังคือถ้าเกิดมันมีเรื่อง culture ด้วยนะคนไทยหลายคนก็ไม่เขาไม่เข้าใจว่าเราพิมพ์ text ที่มันเป็นcapital letters ล้วนๆส่งให้ฝรั่งฝรั่งรู้สึกไม่ดี
ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> รู้สึกเหมือนตะโกนใส่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ เอออันนี้น่าสนใจมากอ่ะอันนี้ก็เป็นอีก
มันมีอันหนึงด้วยครับพี่อาร์ตคือล่าสุดอ่ะมันเอาในเชิง marketing ที่เขาเอาไปใช้อ่ะตอนหลังปรากฏว่าเขา ทลาย capital letters ทิ้งหมดเลยพิมพ์เป็นตัวเล็กหมดเลย
อ๋อเหรอ
เออไอ
เพราะว่ามันจะได้ลด
ให้มันดูเบาทุกอย่างแม้กระทั่งแบบใน
ความ อืม
ad เขาก็ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยมันเป็นตัวเล็กหมดเลยแล้วเขามันก็กลายเป็นเทรนด์ที่
อืม
capital letter no longer exist in their marketing language ครับ
อืม
ลองไป research ดูรู้สึกว่าหลังๆมันมีเป็นเทรนด์ฮิตขึ้นมา
อืม
ในการทำการตลาด advertising
เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าในที่สุดเราก็อยู่ในแบบใน culture ที่เราก็ใช้พวก text ในการสื่อสาร
อืมอืม
และอันนี้ก็เป็นวิธีการที่แบบมาเข้าใจมันแล้วก็หาวิธีแก้ด้วยเพราะว่าบางทีมันก็ไม่สามารถที่จะโอเคมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมานั่งเข้าใจในจุดนี้
ครับ อืม
มันก็อาจจะใช้วิธีอย่างที่บอกอะที่
six seconds
ใช่
ถ้าเกิดว่า six seconds แล้วเราแบบ six seconds แล้วอยู่ไม่ let go นะหรืออยู่ไม่เปลี่ยนไม่มีสตินะต่อไปจะเป็น feeling นะเป็น feelings อยู่ก็จะแบบเริ่มมีความรู้สึกอยู่ยาวนานขึ้นแล้วถ้าอยู่เลี้ยง mood ไปนานๆก็คือที่เขาว่า have a bad day ก็คืออยู่เลี้ยงจาก that six seconds into the whole day นั่นคือ mood is a big แบบ กลายเป็นว่าเขาบอกว่า it's just a bad minute, not a bad day,
อ๋อ
or it's just a bad day, not a bad year.
So it's all up to you how you create your day
That's true.
just by 6 seconds. If you can hold on to that 6 seconds 6 วินาทีนะครับ มันสามารถเปลี่ยนวันหนึ่งได้ให้เป็นวันดี Okay, that's how we're ending it today. Thank you so much, Fiat. คือสามารถติดตาม
Thank you.
TikTok ที่ DJ Fiat
DJ Fiat ครับ
แล้วก็ Instagram
Instagram Fiatography ครับ
โอเค Thank you ครับน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่อาร์ตครับ
See you guys.
Bye.